สวัสดีครับพบกับผมครูเอกทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเลขหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับผมตั้งชื่อว่าเป็น เจ้าแห่งการคิดวิเคราะห์นะครับ อ่าเลขคู่นี้นะครับเกิดจากเลขหนึ่งกับเลขหกมาเจอกันเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์ครับเลขหกคือพระศุกร์นะครับ เลขหนึ่งคือเด่นเรื่องของการเป็นผู้นำการเริ่มต้นนะครับส่วนเลขหกก็เด่นเรื่องของความ สุขสบายความสวยงามนะครับเป็นเรื่องทางโลกนะ รวมกันแล้วก็คล้ายๆกับเป็นเรื่องของ ผู้นำของเรื่องทางโลกนั่นเองนะครับ ผมพูดแบบนี้ก็อาจจะดูแตกต่างไปจากการที่เราได้ยินมาหลายๆที่ก็แน่นอนครับบางที เลขมันมีหลายมุมมองเพราะว่าตัวเลขหนึ่งอ่ะความหมายเขายาวมาก ความหมายการระลึกถึงการนึกถึงภาพมันจะตีความยังไงก็ได้ ส่วน ในยุคแรกๆเขาอาจจะเอามาตีความในอีกมุมหนึ่งซึ่งซึ่งแต่ละท่านก็จะมองในมุมที่เขามองว่าออกมันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ส่วนของผมก็จะมองในอีกมุมที่ <coughs> ขออภัยครับ ก็จะมองในอีกมุมที่มันก็เป็นมาจากมุมนี้เหมือนกัน เป็นมุมที่ <coughs> ขออภัยครับเป็นมุมที่เราไม่เข้าใจ อืมบางทีเราไปเจอเอ๊ะทำไมคนเลขหนึ่งหกถึงไม่ได้เป็นคนละเอียดนะถึงไม่ได้เป็นคนรอบคอบนะถึงไม่ได้เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งหกบาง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 ที่เขาจะจำกันว่าเป็นคนขี้งกอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงไม่งกนะอะไรเงี้ย เออมันจะมีมุมนะครับมันจะมีมุมของตัวเลขที่ ที่มันแตกต่างออกไป นะครับซึ่ง ถ้าถ้าเมื่อกี้ที่ผมลองเอาตีความหมายมาให้ดูเบื้องต้นก็จะผู้นำของเรื่องทางโลก มันก็อาจจะไม่ได้มองถึงเป็นคนเก็บเงินเหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ แต่แล้วเราแค่เราไปจำคำง่ายๆไงพอเราจำคำง่ายๆแล้วมันจะรู้สึกแบบ เราอ่านมันไม่ออก อ่าเวลาไปเจอคนจริงๆอ่ะที่เขาใช้จริงๆเราเราอ่านคนนี้ไม่ออกเพราะว่ามันจะมีแนวเลขที่มันหลากหลายนะครับ อ่ะ มุมนี้ก็คือมุมของการที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของทางโลกเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกอย่าง ที่ที่แต่ละคนต้องการหรือสิ่งที่ตัวเขาเองต้องการเขาจะเป็นผู้นำในเรื่องนั้น อ่า วิธีทำวิธีแนวทางที่เขาจะไปทำในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันเลยมีความมุ่งมั่นสูง เลขหนึ่งที่คล้ายกับเลขนี้นะก็คือเลขสิบแปด สิบแปดแต่นั้นเป็นโดดเด่นเรื่องของ การการควบคุมอำนาจการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมีความต้องการความอยากสูงแต่นี่คือมันเป็นแนวทางของเขาเองเขาอยากได้แบบนี้เขาจะเขาจะต้องทำแบบนี้เรื่องเรื่องเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้น นะครับเป็นคนที่ช่าง ช่างคิดช่างพิจารณาในในแนวทางที่ตัวเองเลือกแล้ว นะครับนี่คือนี่คือภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับอ่ะเรามาแบ่งเป็นด้านๆกับบุคลิก อ่าลักษณะวิธีการทำงานการตัดสินใจของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเริ่มเริ่มจากเรื่องของบุคลิกก่อน เขาเป็นคนแต่งตัวดีครับเลขหกแน่นอน เวลาอยู่หน้าหน้านะไม่ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงดูดีเพราะเขาเป็นคนชอบแต่งตัวชอบดูแลตัวเองในเรื่องของบุคลิกภายนอก นะครับ โดดเด่น ผมว่าดู ดูงามสง่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะนะครับดูแบบ ดู ดูดึงดูดดูน่าเชื่อถือ ดูทั้งน่าเชื่อถือด้วยทั้งดูดีด้วย อ่าเป็นคนที่ดูโดดเด่นนะครับเลขนี้แน่นอนถามว่าดึงดูดไหมดึงดูดแต่บางคนน่ะชอบเอาไปมองว่าไอ้เลขนี้มันเป็นคนคือเอาเรื่องของมุมของการตัดสินใจของเขาเช่นเป็นคน มัธยัสถ์เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้จู้จี้จุกคือเรื่องตำแหน่งของการตัดสินใจก็ตัดสินใจวิธีการก็ทำงานบุคลิกก็บุคลิกครับมันก็ต้องแยกกันเพราะมันก็อยู่คนละตำแหน่งกัน คือมันอาจจะมีบ้างไหมที่อยู่แถวหน้าแล้วจะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ ก็มีครับแต่มันน้อยมากเพราะว่ามันต้องอ่านจากเลขหลังๆก่อน นะครับส่วนวิธีการมองแบบเชิงลึกเนี่ยต้องมาเรียนครับผมอาจจะไม่ยาวไม่ได้ว่าผมจะไม่ได้พายตรงนั้นมันจะยาวอันนี้แค่มองให้เห็นภาพว่าข้างหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ประมาณบุคลิกก็ถือว่าดึงดูดไหมสำหรับผมก็มองว่า ดึงดูดดีครับ แต่งตัวดีเลยนะครับ เรื่องที่สองวิธีการทำงานนะครับเป็นคนที่ถ้าจับต้องหรือจับผลงานชิ้นงานอะไรก็ตามมักจะทำได้ดีเสมอ นะครับทำออกมาได้ดีที่สุดแต่ข้อด้อยก็คือเขาจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะไม่เลือกสิ่งอื่น <laughs> นึกออกใช่ไหมเป็นคนที่ชอบเลือกเลือกงานอยู่เลือกสิ่งที่ทำอยู่แต่ถ้าทำแล้วอ่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาทำได้ดีมากๆเสมอแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีรายละเอียดดีเทลเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำอ่ะได้ดี เป็นคนที่เนียบมากนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาโดดเด่นก็คือ โดดเด่นในวิธีการ วิธีการแสดงออกซึ่งมันทำให้ผลงานออกมาได้เป็นแบบเป็นที่ยอมรับอ่ะ เพราะนั้นถ้าคุณมีเลขนี้อยู่แถวกลางก็สะท้อนว่าเวลาที่คุณจะลงมือทำอะไรปฏิบัติอะไร คุณจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด ทั้งคน ทั้งตัวคุณเองก็เห็นแล้วก็คนอื่นก็เห็นในสิ่งที่สิ่งที่คุณปฏิบัติด้วย ผมถือว่าโอเคนะอยู่แถวกลางอ่ะผมว่าโอเคเป็นคนที่ งานอะไรออกมานี่ก็เนี้ยบพอสมควรเลยแหละ เนี้ยบแล้วดูดีด้วย นะครับเลขที่ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องการทำงานที่สุดนะในมุมผมอาจจะเด่นมากกว่าวิธีการตัดสินใจของเขาด้วยซ้ำคราวนี้อยู่ท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามันด้อยค่าอะไรเพราะว่าบางคนกลัว กลัวเลขนี้ว่าเป็นคนตัดสินใจอะไรประมาณนี้ ว่าเป็นคนเขียมเป็นคนแบบคิดเยอะคิดมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการตัดสินใจเขาเป็นยังไงนะครับการตัดสินใจของคนเลขนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะของคนที่ เอ่อเขาจะมองในมุมของเขาเอง มุมในสิ่งที่เขาต้องการจะตัดสินใจว่าเขาเลือกก่อนว่าเขาจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำสิ่งนั้นหรือไม่ถ้าเขาไม่ไม่ไม่ได้สนใจในสิ่งนั้นเขาจะไม่ทำเลย คือตัดปัญหาไปเลยอันนี้คิดเร็วมาก จะบอกเขาคิดช้าไม่ได้แต่เขาจะคิดช้าในสิ่งที่เขา ตัดสินใจว่าจะทำ อันนั้นอาจจะช้า เพราะว่าเขาอยากให้มันดีที่สุดเขาถึงต้องพิถีพิถันใน รายละเอียดที่ต้องเออจะตัดสินใจอะไรจะนานมาก เพราะว่ามันต้องดีที่สุดไง แต่ถ้าบอกว่าถ้าเป็นเรื่องทั่วไปที่แบบให้คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นที่แบบว่าเออเราลองคิดเหมือนถ้าเขาไม่สนใจนะ เร็วเลยล่ะ <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเลยจบนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจว่าชอบสิ่งนั้นแล้วจะทำสิ่งเนี้ยมันจะนานเพราะว่าเขาจะต้องคิดให้มันดีที่สุด นะนี่คือวิธีการคิดนะเราจะได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงช้ามันไม่ช้าไง ในมุมผมมันคือถ้ามันไม่ใช่ก็คือเร็วเลยล่ะไม่เอา และไม่ได้ตัดสินใจช้านะแค่มองใช้ความรู้สึกของตัวเองว่าเอ้ย ชอบไหมสมมุติว่าสมมติว่าไปซื้อ <coughs> ซื้อโทรศัพท์ก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนชอบ iPhone เขาไม่ว่าใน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 ห้างที่เขาไปดูหรือร้านที่เขาไปดูเนี่ยมันจะมีกี่ยี่ห้อก็ตาม เขาจะไม่ดูอย่างอื่นเลยเขาจะดูแต่ iPhone แต่ตอนที่เลือก iPhone เนี่ยเขาจะเลือกรุ่นไหนเลือกสเปคเท่าไหร่เลือกมันจะนาน นึกออกใช่ไหมนี่คือการตัดสินใจของเขาหรือว่าถ้าไปซื้อปลา เขาจะกินปลาอะไรเขาจะไปดูที่ปลานั้นแล้วเขาก็ไปพิถีพิถันที่ปลาตัวนั้นไม่ได้ไม่พิถีพิถันที่ปลาที่นั้นจะไม่ไม่ได้ไปส่องดูปลาอื่น ไม่จับฉ่ายอ่ะ นึกออกใช่ไหมแต่คือพอไปเจอสิ่งที่เขาต้องการเขาจะเร่งนาน ไปเจอโทรศัพท์ขนาดเจอเครื่องที่ชอบแล้วยังเล็งอยู่ว่ามันเอ้ยใช่ไหมอะไรเงี้ย มันต้องเป็นของฉันที่ดีที่สุดมันจะนานตรงนั้น มันจะนานในลักษณะนี้ นะครับไม่ใช่แบบคิดอะไรก็นานไปหมดไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นในมุมมองผมนะ นะครับอ่านี่คือ รูปแบบการตัดสินใจจะได้พอเดากันออกว่าโอเคคิดยังไงแบบไหน นะครับอ่าต่อไปเรื่องของเรื่องเสริมเรื่องอื่นนะครับก็คือเรื่องของ สองเรื่องนะ และเป็นเรื่องเสริมที่ เลขคู่นี้โดนตำหนิตลอด เอาเรื่องการเงินก่อนแล้วกัน คือเขาเป็น เขาเป็นคนที่พิจารณาการเงินที่โดดเด่นที่สุด ในทุกเลขนะครับ แต่ต้องตัดศูนย์ศูนย์ออกไปเพราะว่าศูนย์ศูนย์นี่คือมันเป็นทุกอย่างนะต้องตัดศูนย์ศูนย์ออกไป เพราะว่ามีหนึ่งกับหกไงหนึ่งก็หนึ่งก็ผู้นำไงหกก็การเงินคือถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะ เขาเด่นที่สุดเขาต้องให้มันชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการหาหรือการเก็บ หรือว่าการจัดการการเงินผมว่าถ้าเฉพาะเงินนะ เขาทำได้ดีทั้งคู่เต็มสิบก็คือสิบอะ ทำได้ดีทั้งคู่ ก็เหมือนกับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบหาแบบเผื่อเลือกเผื่ออะไรแบบหาแบบเยอะๆได้เยอะๆแบบพวกหกแปดหกหกอะไรพวกเนี้ยแต่คือเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะต้อง ได้เงินก้อนนี้เขาจะต้องทำไงแล้วเขาจะต่อยอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ ตามที่เขาต้องการอ่ะคือเหมือนกับแบบถ้าล็อกเป้าแล้วมันต้องได้แล้วจะต่อยอดพัฒนาการเงินให้มันบวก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 มายังไง นี่คือลักษณะของคนเลขหนึ่งหก อ่า นะครับแต่ถามว่า เขาใช้จ่ายไหมใช้ครับแต่เขาจะใช้ในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดกับชีวิตเขา ไม่ใช่ว่าหนึ่งหกจะไม่ใช้นะใช้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นดูจัดการง่ายไง ว่าเอ้ยถ้ามันไม่จำเป็นใช้ทำไม กินข้าวเงี้ยสมมติว่าอยากจะกินอะไรที่มันแบบ วันนี้ฉันจะใช้เงินแค่สามสิบบาทเขาจะหาซื้อแต่สามสิบบาทเขาจะไม่ซื้อแบบสี่สิบห้าสิบหกสิบวันนี้กินอะไรดีไม่มีปัญหาเรื่องนี้ พอคิดอยู่แล้วว่าจะกินอันเนี้ยแล้วก็จะเอาราคาเท่านี้ ร้านไหนขายเอาร้านนั้น เออมันเลยเป็นการที่จัดการการเงินที่ดี นะครับผมเรียกว่าเป็นเลขจัดการการเงินที่ดีแต่ถามว่า เป็นเลขคนขี้เหนียวเก็บเงินอยู่เลยไหมอ่าอย่างที่ผมพูดในคลิปหนึ่งห้าที่ผ่านมาก็คือ ไม่ ไม่เลขไม่ได้บอกว่าคุณจะเก่งขนาดนั้นถ้าคุณไม่ลงมือทำแค่มันบอกแนวทางที่คุณตัดสินใจในการทำการจัดการการเงินของคุณจะเป็นยังไงเขาเป็นคนการจัดการการเงินที่ดีเพราะแนวทางที่เขาจะเลือกสิ่งหรือว่าการเงินที่เขาจะใช้เนี่ยมันเลือกซื้อเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองเพราะนั้นมันก็เลยง่าย อะไรไม่จำเป็นก็ตัดออก ประมาณนี้นะเป็นการใช้การเงินประมาณนี้แล้วก็ หาเงินอ่ะ ถ้าสมมติได้ตามเป้าสมมติเดือนนี้ฉันเอาเท่านี้เขาจะบอกพอว่าได้ฉันได้เท่านี้เดือนหน้าเขาจะทำยังไงคือจะไปวางแผน แบบ ทะลุฟ้าไปเลยว่าเออต่อไปต่อไปฉันจะหาเงินได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นคนที่คิดวิเคราะห์เก่ง มาก ในสิ่งที่ตัวเขาเองต้องการ ในสิ่งที่เขาเองชอบ อ่า นะครับซึ่ง มันมันจะต้องมีเปรียบเทียบ <coughs> ขอไปมันก็ต้องมีเปรียบเทียบแต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูที่คลิปหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับผมก็น่าจะลงไปพร้อมกันนี่แหละ นะครับลองเปรียบเทียบกันดูว่าแนวทางมันเป็นยังไงนะครับแต่เลขนั้นจะเด่นงานเงินด้วยเด่นเรื่องของการจัดการด้วยแต่หนึ่งหกเนี่ยถามว่าจัดการได้ไหมหมายถึงว่าบริหารจัดการคนได้ไหมก็เขาเก่งการบริหารจัดการในแนวทางของเขาเองเขาไม่ได้ไม่ได้ดูแลคนอื่นเท่าไหร่ ซึ่งมันจะต่างจากหนึ่งแปดนิดนึงนะครับมันก็จะมีออกแนวเผด็จการแนวจัดวางคนนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ อ่ะนี่คือการเงินน่าจะพอเข้าใจนะว่ามันแนวเป็นยังไง นะครับ ต่อไปอีกเรื่องนึงเลยที่ที่ที่น่าสนใจคือหนึ่งหกหกหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แต่งงานช้า ไม่ได้แต่งงาน นะคู่รักต่างวัยอะไรเงี้ย คือมันเป็นมุมมองของในยุคแรกๆที่เขา อ่านพื้นฐานตัวเลขแล้วก็เอามาเอามาเขียนเป็นเป็นคำทำนายของแต่ละท่าน ผมจะมองในมุมมุมที่ทำให้คนเข้าใจแล้วกันเอาเรื่องของแต่งงานช้าทำไมถึงแต่งงานช้าเพราะว่า เอาที่แบบเข้าใจง่ายๆนะ ก็เพราะเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไง แค่เนี้ยไม่มีอะไรมาก เขาเขาเลือกอยู่เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นคู่กันอยู่แล้วนะ เขาก็ต้องดูต่อไปคือคนเราคบกันก็ต้องพิจารณาหลายๆด้านใช่ไหมแล้วก็จะเลือกในสิ่งที่มันจะดีที่สุดสำหรับตัวเองและสำหรับคนอื่น สำหรับคู่เอ้ยสำหรับคู่รัก เออมันลงตัวไหมถ้ายังไม่ลงตัวเดี๋ยวต้องปรับไปไปเรื่อยๆก่อนจนกว่ามันจะลงตัว มันก็เลยช้า นะครับหรือ อันนี้คือเหตุการณ์ที่คบไปแล้วหรือว่าเหตุการณ์ที่ยังไม่คบเขาก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดของเขาดิ มันก็เลยช้า อ่าเพราะเขามีรูปแบบของเขาอยู่แล้ว แต่นะครับก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ มันจะไม่ช้าเพราะอะไรเพราะว่าคือเขาจะตั้งตั้งสเปคเขาไว้แล้วถ้าเขาไปเจอคนที่มีสเปคนับหนึ่งถึงสิบของเขาสมมติเขาตั้งไว้สิบข้อ แล้วเขาไปเจอคนที่มีสิบข้อ ไม่ว่ามันจะเวลาแค่ไหนก็ตามครับคือถ้าไม่มีก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันมีล่ะมันเจอตั้งแต่คนแรกๆเลยที่คบกันแล้วแบบโอ้โหมีสิบข้อนั้นพอดีก็แต่งเลยครับ ก็จบ นึกออกใช่ไหมเพราะไอ้สิบข้อนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาว่าคู่ชีวิตฉันเป็นแบบเนี้ยมีสิบข้อก็จบก็แต่งเลยคือ หลายคนงงว่าบางคนก็เขียนว่าเอ๊ะ เดี๋ยวก็มีคนแบบแต่งเลยเดี๋ยวก็คนนึงก็เขียนว่าแต่งงานช้าก็คือแนวมันแบบเนี้ยก็ไม่รู้เขาจะอธิบายยังไงถึงนึกออกใช่ไหม อ่าแนวมันจะเป็นประมาณนี้ผมก็เลยมาพูดอธิบายฟังว่าแนวจะประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ไอเนี่ยมันต้องแต่งงานช้าเพราะมีหนึ่งหก คือคนเอาง่ายๆนะคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วมาฟังอย่างเงี้ยเขารู้สึก อะไร <laughs> เพราะการพูดหรืออธิบายแบบนี้มันทำให้คนงง มันทำให้คนเขาไม่เข้าใจ นะครับเพราะนั้นก็ นะถ้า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 ฟังจากที่ผมพูดวันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วก็หายงงนะหายงงได้ละ นะครับสำหรับเลข คู่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อ่าแต่ก็อีกเรื่องนึงคือ ได้รักคนต่างเพศอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ได้รักคนต่างวัย ทำไมถึงต่างวัยเพราะว่า คนเลขนี้มักจะมองภาพของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นึกออกใช่ไหมครับดูแลเอาใจใส่ถ้าเกิดว่าคุณมีเลขหนึ่งหกแล้วคุณเป็นอายุน้อยกว่าคุณก็ชอบคนที่มีอายุมากกว่าเพราะว่า ถ้าอายุเดียวกันคุณก็จะมองว่าเอ้ย มันอาจจะดูไม่เป็นผู้ใหญ่พอ อืมนึกออกใช่ไหมครับประมาณนั้นน่ะ มันอาจจะแบบดูแลเราไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะมีมุมนี้ขึ้นมาก็เลยดูแบบ ต่างวัยไป นะครับหรือหรือ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามีเลขหนึ่งหกเราต้องการคนที่เข้าแก๊ปเราซึ่งบางทีคนรุ่นเดียวกันมันอาจจะหัวแข็งเกินไปเราก็อาจจะต้องการ control คนเราก็เลยมองคนที่อายุน้อยกว่าเรามากเราจะได้ control ได้ คือเลขหนึ่งหกอ่ะเขาจะมองพิจารณาตัวเองเป็นหลักไงพอพิจารณาตัวเองเป็นหลักปุ๊บก็จะเป็นลักษณะของการที่ เออโอเค ฉันจะเอาแบบเนี้ย อืมมันก็เลยแบบ เรื่องของช่วงวัยมันก็เลยห่างกันอันนี้ผมอธิบายให้ในมุมที่ เป็นภาษาที่เข้าใจกันได้นะไม่ใช่ภาษาโหรไงจะได้เข้าใจได้อ๋อคำอธิบายมันเป็นเชิงนี้นะครับ อ่ะน่าจะครบถ้วนกระบวนความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เรื่องของเลขหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ย นะครับจริงๆแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในมุมอื่นแต่ผมมองว่ารีวิวเนี่ย น่าจะน่าจะตอบโจทย์ คนทั่วไปที่สามารถเออเข้าใจมันได้ง่ายๆนะครับ ถ้าอยากจะได้แบบเอ้ยมุมเชิงลึกตำแหน่งตำแหน่งอะไรพวกเนี้ยต้องมาเรียนนะ <laughs> ขายของก่อนเลยนะครับก็ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับในเลขนี้ก็เป็นเลขรีรันใหม่เพราะว่าหนึ่งหกในของเก่าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่แค่มองในมุมบางมุมแต่นี่คือผมพยายามเอากลับมาทำใหม่ในในเลขที่มันบางเลขเนี่ยก็พูดดีแล้วแหละแต่ว่ามัน <laughs> มีเสียงแทรกมีอะไรเนี่ยผมก็ตัดออกตัดออกนะครับก็พยายาม เอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าสู่ช่องตัวเองนะครับปรับปรุงใหม่นะครับทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่หมด <laughs> นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube และทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็ สำหรับเลขคู่นี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับถ้าเป็นคลิปที่ใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอรูปแบบแบบนี้ถ้าเป็นคลิปเก่าอาจจะเป็นรูปแบบตั้งๆใช่ไหม <laughs> ด้านข้างก็ของขวางหน่อยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ